เอ็น แอล เอส Production Presents นิยายเสียงเรื่อง WhiteFace ผีเปลี่ยนหน้า ประพันธ์โดยนิวไม่จิ๋ว ให้เสียงพากย์โดย กีรติ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของอสุรกายของตำนานหนึ่งหรือเปล่า มันอยู่กับเรามาตั้งแต่ถือกำเนิดโลกแล้ว มันซ่อนตัวอยู่ภายในเงาอันมืดมิด จนไม่มีใครสามารถรับรู้ถึงการมีตัวตนของมันได้เลย ต้นกำเนิดของมันอยู่ที่ประเทศไทย เหตุฆาตกรรมปริศนาที่ตำรวจปิดบังเป็นความลับ และยุติการสืบสวนไปหลายสิบปี และเหตุฆาตกรรมในแบบเดียวกันยังคงอยู่ เชื่อเถอะว่า โลกแห่งความเป็นจริงนั้นไม่มีฮีโร่เหมือนในซีรีส์ มนุษย์อย่างเราไม่ได้มีความเฉลียวฉลาดเกินกว่าจะปิดบังคดีฆาตกรรม ก็ยกเว้นคดีแจ็คเดอะริปเปอร์หรือคดีฆาตกรรมโซเดียกอันโด่งดังนั้น เพราะศพทุกรายกว่าร้อยศพที่ตำรวจได้สันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นฆาตกรคนคนเดียวกัน เพราะมีสภาพศพที่ถูกเลาะใบหน้าออกไปจนหมด แถมตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม อีกทั้งทุกวันนี้ฆาตกรก็ยังคงลอยนวลอยู่ เรื่องสั้นสยองขวัญนี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แจ็คถอนหายใจ หลังจากได้อ่านเรื่องสั้นสยองขวัญที่ปรากฏขึ้นใน เฟซบุ๊ก ที่ทางเพจเรื่องสั้นได้โพสต์เอาไว้ เขามักจะชอบอ่านเรื่องราวพวกนี้ในเวลาว่างๆ หลังจากที่ทำการบ้านที่อาจารย์ได้สั่ง แถมพรุ่งนี้จะมีการสอบย่อยอีก นั่นเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผ่านวิชานี้ไปได้ แต่ก็ช่างเถอะ การอ่านหนังสือมันไม่สนุกเท่าได้อ่านนิยายนี่นา ค่อยไปลอกเพื่อนเอาก็ได้ เขาอ้าปากหาวอด ก่อนจะมองไปที่นาฬิกาสีดำติดอยู่บนผนังบอกเวลาถึงเที่ยงคืน แย่แล้วแย่แล้ว ดึกขนาดนี้เดี๋ยวเข้ามอไม่ทันเก้าโมงพอดี ปกติแล้ว แจ็คมักจะเป็นคนที่ตื่นยาก ถ้าไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ หรือให้ใครโทรมาปลุก เขาจะไม่มีวันตื่นทันชั่วโมงเรียนคาบแรกอย่างแน่นอน ชายหนุ่มรูปร่างสูง หน้าท้องแบนราบ แขนขาปกคลุมไปด้วยกล้ามเนื้อบางๆ ไว้ผมยาวปิดหน้าผาก ลากเคอร์เซอร์ของเมาส์ไปปิดระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทันที ก่อนจะปิดไฟและลุกจากเก้าอี้ เดินไปที่เตียง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงบนฟูกนิ่มๆ เย็นๆ เพียงไม่กี่วินาทีก็หลับปุ๋ยเข้าสู่ภวังค์นิทราในทันที เครื่องปรับอากาศส่งเสียงหึ่งหึ่งในความเงียบสงัด จู่ๆ เสียงนั้นก็เงียบลงไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ด้วยความเงียบที่ผิดปกติ จนสามารถได้ยินเสียงของการเต้นของหัวใจ และเสียงการไหลเวียนของเลือดที่อยู่ในร่างกาย เงียบ จนมันหนักสนั่นไปหมด จนต้องสะดุ้งตื่นจากภวังค์ในทันที ดวงตาเบิกโพลงมองเข้าไปในความมืด เหงื่อเม็ดโตไหลอาบแก้ม หัวใจเต้นโครมครามจนเกือบจะทะลุออกจากอกอย่างไม่มีสาเหตุ ลมหายใจก็เริ่มติดขัด เกิดอะไรขึ้นกับผม มีบางอย่างฉุดกระชากให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ลมหายใจติดขัด สายตากรอกไปมารอบห้องในความมืด กลัวว่าจะมีสายตาที่แดงก่ำจับจ้องมาจากมุมเพดาน แต่ก็ไม่มี นั่นทำให้ผมยังสามารถหายใจได้ทั่วท้องได้ แต่แล้วจู่ๆ ก็ได้ยินเสียงลมหายใจลางๆดังมาจากปลายเตียง สิ่งที่ผมเห็นก็คือบางอย่างที่มีผ้าพันแผลเปื้อนคราบเลือดพันอยู่รอบศีรษะ เว้นแต่ช่วงดวงตาอันแดงก่ำราวกับเลือดมนุษย์ และปากที่มีฟันอันแหลมคมทุกซี่ สีเหลืองเปื้อนคราบเลือดที่แดงจางๆ แยกเขี้ยวใส่ผม ในมือมีกรงเล็บสามแฉกงอกออกมา พยายามตะเกียกตะกายเข้ามาหาผมอย่างรวดเร็ว ด้วยความกลัวที่สูงแตะเพดานทำให้ผมพยายามตะเกียกตะกายถอยหลังอย่างรวดเร็ว อย่างใจผวา จนด้านหลังของศีรษะกระแทกผนังอย่างแรง ดวงตาของผมเบิกโพลงขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับสะดุ้งลุกขึ้นมาจากเตียง ด้วยร่างกายที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ ซึ่งมันไหลซึมออกมาจากทุกอนูรูขุมขน ผมมองไปที่ปลายเตียงอย่างรวดเร็ว ด้วยอัตราการเต้นของหัวใจที่เต้นรัวเร็วโครมครามอย่างบ้าคลั่ง ไม่มี มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันหายไปแล้ว หัวใจของผมค่อยๆเต้นช้าลง พร้อมกับพ่นลมหายใจออกทางจมูก เมื่อกี้ มันเป็นเพียงแค่ฝันร้ายสินะ ด้วยความที่เหงื่อออกชุ่มไปทั้งตัว และอุณหภูมิร้อนไปทั้งร่างกาย ผมจึงตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่ห้องน้ำ ด้วยการกดสวิตช์เพื่อเปิดไฟ ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในนั้น เพื่อป้องกันความคิดที่ตีกันอยู่ในหัวที่ปรุงแต่งขึ้นมา ว่าจะมีผีปีศาจอะไร คอยดักซุ่มอยู่ในความมืด พร้อมที่จะพุ่งเข้ามาเชือด ดื่มเลือดอันแสนโอชะ ผมพยายามสลัดความคิดที่ไร้สาระออกไป ให้ตายสิ นี่เราอ่านเรื่องสยองขวัญเยอะเกินไปหรือเปล่า ผมเดินตรงไปที่อ่างล้างหน้า ก่อนจะเปิดน้ำ เอามือรองแล้วก้มตัวลงไป พร้อมกับหลับตาและสาดน้ำใส่ที่ใบหน้า ความเย็นจากน้ำนั้น ทำให้ความกลัวค่อยๆหายไป ความสดชื่นเข้ามาแทนที่ รู้สึกสบายจัง แต่แล้ว จู่ๆก็เกิดความหนาวจับใจอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย หลังจากที่ปิดก๊อกน้ำเป็นที่เรียบร้อย จู่ๆร่างกายก็หยุดนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ท้ายทอยแข็งราวกับถูกสาป จนไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมองกระจกได้เลย เพราะกลัวว่า จะเห็นภาพสะท้อนจากด้านหลัง แล้วมีบุคคลปริศนายืนอยู่ พร้อมง้างมีดอันแหลมคม พร้อมแทงหมายปลิดชีวิตทันทีที่มีโอกาส ผมกัดฟัน และตัดสินใจเงยหน้าขึ้นทันที เลิกดวงตากว้าง เพื่อที่จะได้ตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่แล้วมันก็ไม่มีสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เจอ นั่นทำให้ใจชื้นไปได้หนึ่งเปาะ ผมงอตัวด้วยความอ่อนแรงที่ตัวเองเกรงมาก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งพ่นลมหายใจออกมาทางจมูกและหัวเราะกับตัวเอง <laughs> คิดอะไรเป็นตุเป็นตะจริงๆ แต่แล้วก็มีบางอย่างดลใจให้ผมเงยหน้ามองอีกครั้ง เมื่อดวงตาของผม ได้สบตากับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจรู้ว่ามันคือตัวอะไร ได้แยกเขี้ยวอันคมกริบราวกับสัตว์ป่าใส่หน้าผมจากในกระจก ทำให้ผมสะดุ้งสุดตัว ขวัญหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ร่างกายเหมือนถูกผลักออกไปชนกับประตูห้องน้ำอย่างแรง อะดรีนาลีนในร่างกายสูบฉีดอย่างบ้าคลั่ง สายตายังคงจับจ้องมัน ให้ตายสิ มันเหมือนกับตัวที่อยู่ในความฝันเลย เป็นตัวที่รูปร่างเหมือนมนุษย์ พันผ้าพันแผลรอบศีรษะ เผยเพียงดวงตาและปากที่มีฟันเขี้ยวที่คมกริบราวกับมีดเสยะอยู่ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนรอยเลือด และมีเสื้อคลุมมีฮู้ดสวมทับอยู่ กรงเล็บสามแฉกที่งอกออกมาจากมือของมัน ชี้มาที่ผม แล้วพูดภาษาบางอย่างที่ฟังไม่ออก ด้วยน้ำเสียงที่น่าสะพรึงกลัว ไม่ต่างจากปีศาจ เดี๋ยวนะ ปีศาจเหรอ เออ ผมรีบเปิดประตูห้องน้ำออกไป มันเปิดไม่ออก พอหันกลับไปมันก็คลานออกมาจากกระจกนั่นแล้ว มันไม่ใช่ความฝัน มันคือเรื่องจริง สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของผมตื่นขึ้น ผมใช้แรงทั้งหมดพังประตูออกไปได้สำเร็จ จากนั้นก็ออกแรงวิ่งออกไปจากห้องทันที ไปที่ไหนดี ไปที่ไหนดี อยู่ที่นี่คงจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว ผมวิ่งสุดชีวิตไปตามทางเดินที่มืดสลัว โดยที่ไม่ได้สวมรองเท้า หัวใจเต้นโครมครามอย่างบ้าคลั่งราวกับจะทะลุออกมาจากอกให้ได้ ผมไม่กล้ามองไปด้านหลัง เพราะกลัวว่ามันจะตามผมมา ไม่ว่าจะตามหรือไม่ตามก็ตาม ผมก็ต้องหนีไปจากที่นี่ เพื่อไปหาที่ซุกหัวนอนที่อื่น เมื่อไปถึงลิฟต์ นิ้วของผมกดรัวปุ่มเปิดลิฟต์ทันที โดยที่ไม่สนใจว่าการกดปุ่มในครั้งเดียวจะทำให้เสียค่าไฟกี่บาท ใครมันจะไปสนล่ะ ก็จ่ายค่าส่วนกลางและค่าไฟตลอดนี่ ผมไม่เห็นมันวิ่งไล่ตามมา แต่เท่าที่เดาเนื้อเรื่องในหนังฆาตกรรม เปรียบเทียบกับสถานการณ์ตอนนี้ ก็น่าจะเป็นไปได้ว่ามันกำลังตามผมอยู่ เมื่อลิฟต์เปิดออกผมก็เข้าไปในนั้นทันที ระหว่างที่ตู้โดยสารกำลังพาลงไปยังชั้นล่างนั้น ผมพยายามท่องบทสวดมนต์ทั้งหมดที่มี แต่ผมไม่มีทางท่องนะโมแน่นอน ก็แง่ล่ะ นะโมมันช่วยไล่ผีได้ซะที่ไหน ตรรกะตัวละครในหนังผีมันคนละอย่างกับผมเลย ของจริงมันต้องพระคาถาชินบัญชร เมื่อลิฟต์เปิดออก ผมจึงรีบพุ่งตัวออกจากประตูของหอพัก ไปยังลานจอดรถก่อนจะพุ่งขึ้นรถอย่างไว แต่แล้วความซวยก็ยังคงเล่นตลกกับผมเรื่อยๆ เพราะว่าผมไม่ได้เอาทั้งมือถือ และกุญแจรถมาด้วย ผมสติแตกและอาละวาดในรถ จนมันโคลงเคลงไปมา แต่แล้ว จู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว หางตาของผมเห็นว่ามีใครบางคน นั่งจ้องมาที่ผม ผมค่อยๆหันไปด้วยร่างกายที่เกร็งสุดขีด เพียงเสี้ยววินาที ปีศาจตัวนั้นพุ่งเข้ามาปลิดชีวิตผมในทันที จากนั้น ทุกอย่างก็ดับวูบไปหมด เสียงใบมี่กำลังหั่นชิ้นเนื้อดังขึ้นมา เผยให้เห็นว่าเจ้าปีศาจ WhiteFace กำลังใช้กรงเล็บอันคมกริบ กรีดใบหน้าของผู้เคราะห์ร้ายคนล่าสุด จนเลือดไหลนองไปทั่วพื้น ดวงตาสีแดงก่ำ จับจ้องไปที่งานของตัวเองอย่างใจจดใจจ่อ ราวกับว่าเป็นศิลปะชิ้นโบแดง เมื่อใบหน้าของเหยื่อได้หลุดออกมา เผยให้เห็นส่วนไขมันและกล้ามเนื้อที่ซ่อนอยู่หลังผิวหนังของเหยื่ออย่างน่าสยดสยอง มันเอาหนังใบหน้ามาแปะที่ใบหน้าของตัวเองอย่างช้าๆ ก่อนจะใช้เข็มและด้ายเย็บรอบๆใบหน้า เพื่อให้ผิวหนังใบหน้าอันใหม่นี้ ติดกับใบหน้าของมัน เพียงไม่นาน มันก็หลอมรวมเข้ากัน จากนั้นมันก็เอาผ้าพันแผล พันวนรอบศีรษะ เผยให้เห็นแค่ปาก และดวงตา ก่อนจะแสยะยิ้มออกมาอย่างสยดสยอง อร่อยจัง